อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับสู้ขู่สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวได้เดินทางลงมา เอารายชื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รายชื่อมื้อเช้านี่ก็หลายหลายมื้อเช้านี่มา ม่นก่อนเด้อค่ะปู่เพราะว่าเพิ่นสิถวายสังอันกับข้าว เอาค่ะ เบิ่งรายชื่อค่ะพี่น้อง รายชื่อ ที่ ทุกคนฝากมาพี่น้อง เอฟ ซี ฝากมา มื้อนี้ มีเบิ่งสะก่อนเด้อค่ะมีชื่อเจ้าของบ่ถ้าบ่มีกระทักทวงเขามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ชื่อผู้จองเหรียญหลวงปู่ทวด น้ำแม่ครัวกับเปิด ดวงฟรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อจอง หนึ่งชุดเปิดดวงฟรีหนึ่งรายชื่อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้ใดเปิดแล้วดีเฮงปังร่ำรวย ได้ยินอัน เอฟ ซี เพิ่นว่าแม่สินเปิดแล้วเปิดอีกได้บ่เพราะว่าเปิดมาแล้วดวงเฮงดวงปังมากเลยว่าซั่น ได้ค่ะเดือนละครั้งก็ได้ค่ะสำหรับผู้เปิดดวงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะรายชื่อ แม่ครัว ลงมา อ่ะใบสุดท้ายมีสองคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ค่ะ รายชื่อ จะนำไป เปิดดวง นี่ค่ะกำลังก่อสร้างเลียใหม่ผู้เฒ่า อ่ะแขกในงานกะมาเหตุงานซอยปูกะหลายหลายพี่น้อง แม่ครัวก็เลยเฮ็ดกับข้าวลงมา ถวายเพลปูกับ แขก ผู้เพิ่นมาแต่ทั้ง ทั้งอำเภอสว่างอยู่ทางใดก่ออันอัน อัน เอฟ ซี มาแต่ทางใดก่อค่ะมาเปิดดวงนี่ค่ะ
มาจากอำเภอสว่าง
ค่ะโอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาเอาพี่น้องเปิดดวงพร้อมกันเด้อค่ะ รออธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ครัวผ้ารายชื่อทุกท่านที่มาเปิดดวงกับแม่ครัวนี่ค่ะ แนวทางของปูเพิ่นไห้ตองวดมื้อนี้แม่ครัวสิพามาตาม โค้งสุดท้ายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปกราบนมัสการปู่พร้อมกันค่ะ เอาค่ะพี่น้องแม่ครัวสิพากราบนมัสการค่ะปู่ อ่ะแม่ครัวสิพาถวายท่านก่อนเด้อค่ะพี่น้องเอาพ่อตู้พาวะ
ขันหนึ่งเห็นปะ นี่แต่ว่าท่านมันมีขนาดดิ
ท่านหาบ่
อ่า
หืม จับ
นั่นเลยขันห้า
เออ อิมินาสกาเลนะ
ทางพุทธังอภิภูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ทางธัมมังอภิภูสยามะ อิมินาสกาเลนะ ทางสังฆังอภิภูสยามะ ขันหาไปหา ขันเปิดดวงอะปุ๊บอะพอตู้ พอตู้เอาไปอีก สาธุเด้อค่ะพี่น้องเอาว่าตามเด้อค่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสาลนีนัสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสาลนีนัสหะ ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายะ อิสาลนีนัสหะ ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัม
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมายังพันเต
อิมานิมายังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหาตัง
กัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
สุขายะ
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 ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเรานี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
พุทธคารวตา
ธัมมคารวตา
สังฆคารวตา
สีขาคารวตา
อัปปมาทคารวตาปฏิสันทคารวตา
อิจิตังปฏิตังตุมังเจตังวิวาสมิจตุสเปตุเรตุสังกปา จันโทปัน
เอออันนี้เอาไว้นี่เอาใกล้ๆไปเลยเออ ไปแม่ตู่แตงใส่ผ้าเขา
วาทานาเสริสังสังวุธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพะนัง สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต เต
พุทธรูเป
ธัมมะรูเป
ธัมมรูเป
สังฆรูเป
สังฆรูเป
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ขวารตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
มาตาปิตุเร
มาตาปิตุเร
ปมาเทนะ
ปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ขวารตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ธรรมตุโนพันเต
อาจาริเยปมาเทนะ
อาจาริเยปมาเทนะ
ทวารตเยนะกตัง
ขวารตเยนะกตัง
สัพพังอปาราทัง
สัพพังอปราทัง
ธรรมตุโนพันเต
ขมตุโนพันเต
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
กะลำไปแม่ตู่ซอยใส่อันนี้กะทิ
ก็ดี
ล่างกับซอย
ด้วยวาจาก็ดี
เป็นซอยกินกับมีกะทิเหมือนกัน
ด้วยใจก็ดี
เอาน้ำปลาไปใช้
เจตนาก็ดี
ไม่ได้กินเลย
ไม่เจตนาก็ดี
เออไม่เจตนาก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
สิ้นการบัดนี้เป็นต้นไป
โอกาสา
โอกาสะ
วันทามิ
สุขิโตโหมิ
นิทุโขโหมิ
นิทุโขโหมิ
อเวโรโหมิ
อเวโรโหมิ
อัปยาปโชโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตนัง
ปฏิหารามิ
ปริหารามิ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหนตุ
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อาเนคาโหนตุ
อาเนคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปาริหารันตุ
สุขีอัตตนังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
รักษาตนให้พ้นจากพิษภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพกาเมจาโรเปเกริกังต่อไปเป็นที่บอกชื่อนามสกุลเข้าไป
บอกชื่อนามสกุลของไผของมันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
มาตามพุทธังบังเกิด
พุทธังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
ธัมมังบังเกิด
ธัมมังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
สังฆังบังเกิด
สังฆังบังเกิด
เปิดโลกทะอรหัง
เปิดโลกทะอรหัง
อหังกิงนะโข
อหังกิงนะโข
มายาเปโว
มายาปิโว
เอหิเอธา
เอหิเอธา
มนุสสา
มนุสสา
อิทธิปุริโส
อิทธิปุริโส
ราชาโน
ราชาโน
ปมะปะเรสันตัง
ปมมาวริสันตัง
ปิยกัตตยัง
ปิยขัตตยัง
อาจาริโย
อาจาริโย
ปเรสัทธา
ปริสัทธา
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระ
เอาพี่น้องอธิษฐานจิตเอาเด้อค่ะอยากได้สิ่งใด
โอ้ยขึ้นมาน้ำไหลลงไปเนาะ บ่ได้บืนย่างแล่นจวดรถออกซ้ำ
เทวา วิอปะอันตุเกนะปัญเยนะนาปุปะตุเตเทวะพุทธะนะ โม วิทโยวิทโยนายัง วิระวิสวิระ
ขาเรียกเก่งกับคน
วิระอิติโยสุทัสสะมะพุทธัสสะ ปฏิจามิ เต เปปะหะภะ
จักฝนสิตกบ่ตกพู้นแหล้วฟ้า
เวตุจตุนิมิตตะวมังคลังจโยจมันนะโปสัพพิโนสัสสะปะปะกะโหอุปปินังอกันตัง
ธรรมดา
พุทธานุภาเวนะเวนะสมินตุจตุนิมิตตะวมังคลังจโยจมันนะโปสัพพิโนสัสสะปะปะกะโหอุปรันยคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สาธาสุติภวันตุเตตุปปตาจนิตุปตาจปตาจนิปยาโสกปตาปยาโสกาหุตุสัพเพปิปานิโน เอตวตปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาตนังตกันตุ
แม่ครัวสิพามาตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ สี่สิบ เด้อค่ะพี่น้อง ปู่ว่าปู่ฝันดีว่าซั่นเราความฝันแน่ปู่
ฝันดี ให้ก็จะไป มีอยู่เก้าสุด ให้ก็จะไปแล้วบานนี้มันเน้นเก้าสาม
ค่ะ
ให้ก็จะไปแล้วเน้นเก้าสาม
ค่ะปู่
วันนี้เอาไปแล้วบาน มันเลขสามตัวก็ให้ก็จะไปสาม เก้าสามสี่เก้าสามใช่ไหม หมดตกยังขึ้นมาแล้วนะวันว่าฝนตกลงมาแห้งๆกุฏิของกุฏิอ่างห่างเนาะ อยู่ละอยู่ละ ห้องน้ำพวก ขอพระไผ่ มีต้นโพธิ์ต้นมะขามใช่ไหม
ค่ะปู่
กุฏิคนกุฏิอันพญา ลมไม้แห้งแล้วปลิวเบิดวันเหลือแต่ห่าง <laughs> เออเฮาสิอยู่จังใดล่ะบัดที่นี่ซั่น
ค่ะ
อันนี้ก็ เลยหาบักจกเหียน บักจกอันโศกยาโศกหยังนี่ล่ะเอ้ยไปว่าสิไปเคลียร์ ว่าหม้องใดมันเป็นหลุมเป็นบ่อสิแหม เราไปพ้ออัน
เอาถ้วยลง
อัน นั่นลงมา อันพวกแม่ค้าก็จะขายของ
ค่ะ
ตลาดนะเขาจะเป็นไปตั้งไว้อยู่เลาะห้วยเลาะหยังสิแหม มันเป็นมันเป็นร้านเพื่อนร้านหยังเขาเจ้าสิ มันเราพัดปิ้งไก่ปิ้งหยังเขาเจ้ามาแหม มันได้ มันไก่ไก่หันแหมไก่ไก่ย่างหาดาวนะ มันเราปิวมาน้ำน้ำมาเนี่ยมันลอยมาน้ำน้ำมันกอดมันกอดมา
ค่ะ
อันนี้มันมันมาอยู่เป็นปืนต่ำๆอยู่เลาะอันนั้นคนลอยมาหา ก็เลยจับเอาเอ้า
ค่ะ
มันบ่ทันได้เลิกบ่ทันได้หยังตัวยังอุ่นๆอยู่ซั่นก็เลยเอาขึ้นไปข้างไว้ เทิงเทิงกุฏิห่าง
ค่ะปู่
บัดตามไม่ออกเอาออกมาให้ก็จะไปย่างอันนั้นรถล่างหน่อยๆก็เอาดอกบ่ติดขี้ดินสนอกน้ำใสๆแต่ดอก
ค่ะ
เออซั่นดอก ได้สองตัว หยิบขึ้นมาตัวนึงแล้วอันมันยังอีกตัวนึง
มีก้อนเมฆก้อนอิหยังเด้แต่แหลงเอาโลด
กิ้งคลอคลอมาก็เลยหยิบยังอุ่นๆอยู่
สรุปแล้วได้ไก่สองตัวบ่ปู่
สรุปแล้วได้ไก่สองตัวไก่ย่างห้าดาว
เอาพี่น้องได้ไก่สองตัวหั่นตีว่ะ
เออซั่น
เก้าสองอย่าลืมว่าไก่สี่ขาโอ้สองขาเด้อพี่น้อง
ไก่สองตัวมีสองขาด้วย ขาซ้ายกับขาขวา
ค่ะ เอาพี่น้องปู่เล่าความฝันเด้อค่ะ ไก่สองตัว เอาเฮาสิตีไว้จังไดล่ะพี่น้อง ถ้าได้ เอฟ ซี นำกันเอา เอาย่านกล้องไงย่านกล้อง เอาแม่ครัวสิพาไปตามปู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อแนวทางปู่ เอาค่ะพี่น้องตัวเลขแนวทางของปู่ก็ยังเป็นตัวเก่าอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ปู่ว่าปล่อยเลขไปแล้ว ฝันว่าไก่ลอยมานำน้ำสองตัว พี่น้องน้ำก็เป็นหนึ่งเด้อ เออ <laughs> ตัวเลขแนวทางก็ยังเป็นตัวเก่าเนาะปู่เนาะ
แม่น
เป็นตัวเก่าค่ะพี่น้อง
แต่เมื่อเขาเน้นเขาก็จะเน้นสามศูนย์สามสองห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็เก้าสามเลยเน้นเก้าสามไม่เพียง
ค่ะ
มันจะเป็นเก้าสุดเพื่อน
ค่ะ
เก้าชุด
เอา เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะพี่น้อง หนึ่งชุดบนอันหนึ่งชุดล่างเด้อค่ะพี่น้องนะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สาธุพี่น้อง เอฟ ซี เปิดดวงแล้วให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะพี่น้องได้มาหาปู่อีกเทียหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ